ครับ ครั้งนี้ผมจะมาสร้างชิ้นงานที่เป็นการบ้านของครั้งที่ 4 นะครับ อันดับแรกเข้าที่ Sketch ครับ เลือก Top Plane ครับ สร้างวงกลมขึ้นมา ขนาดรัศมี 25 มิลลิเมตรครับ สิ่งที่ผมจะสร้างนี่คือเป็นราวจับประตูนะครับ ทำการ Extrude ครับ ขนาด 800 มิลลิเมตรครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เมื่อได้แล้วทำการสร้าง Center Line ขึ้นมาครับ จากนั้นทำการสร้าง plane ขึ้นมาครับ เลือกพื้นผิวครับ โอเคครับ ได้ plane ขึ้นมาแล้ว ติ๊กถูกครับ จะได้ plane ขึ้นมา1 plane ทำการ section ครับ เลือกหน้าที่จะต้องวาดนะครับ ติ๊กถูก สร้างเส้น center line ขึ้นมาครับ จากนั้นทำการกำหนดครับ ใช้ Smart Dimension ขนาดตรงนี้ 400 นะครับ จากนั้นทำการสร้าง Center Line อีกครับ ทำการกำหนดขนาดครับ ขนาดตรงนี้ 200 มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ก็ 200 มิลลิเมตรครับ ได้แล้วติ๊กถูกครับ ต่อไปทำการสร้างเส้นวงกลมนะครับ ขนาด diameter 50 มิลลิเมตรครับ ข้างล่างด้วยครับ diameter 50 มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วติ๊กถูก ต่อไปทำการสร้างเส้น Center Line ขึ้นมาครับ โดยเลือก Front Plane ตรงนี้นะครับ ลากออกมาครับ 2 เส้นครับ จากนั้นทำการสร้างสี่เหลี่ยมครับ ทำการกำหนดขนาดครับ ตรงนี้ 15 มิลลิเมตรครับ เช่นกันครับ ด้านนี้ก็ 15 มิลลิเมตร ตรงนี้ 80 มิลลิเมตรครับ ตรงนี้ก็ 80 ครับ ต่อไป ตรงนี้ขนาด 100 ครับ ข้างบนก็เช่นกัน โอเคครับ ได้แล้วครับ จากนั้นทำการ extrude ขึ้นมาครับ โดยเลือกตรงนี้ครับ เป็น mid plane ครับ ขนาด 80 มิลลิเมตรครับ ได้แล้ว จากนั้นทำการติ๊กถูกครับ จะได้ตรงนี้ขึ้นมาครับผม ได้แล้ว จากนั้นทำการ extrude เลือกเส้นวงกลมเนี่ยครับ กลับด้านทำการ reverse ครับ ขนาด 100 มิลลิเมตรครับ ได้แล้ว ติ๊กถูก ต่อไปครับ ผมจะทำการเจาะรูครับ เพื่อร้อยน็อตตรงนี้ครับ ก่อนอื่นสร้างเส้น center line ครับ 4 เส้นครับ ทำการกำหนดขนาดครับ 12 มิลลิเมตร นี่ก็ 12 มิลลิเมตรครับ ได้แล้วครับ ต่อไปทำด้านล่างครับ ทำเหมือนกัน สร้างเส้น center line ขึ้นมาครับ กำหนดขนาดครับ 12 มิลลิเมตร เช่นกันครับ 12 มิลลิเมตร ตัวนี้ก็ 12 มิลลิเมตรครับ เมื่อได้แล้ว ใช้คำสั่ง Hole Wizard ครับ เจาะแบบธรรมดา ขนาด 8 มิลครับ เป็นการเจาะผ่านครับ ขนาดตัวนี้เอาสัก 20 ครับ ติ๊กถูก เลือกพื้นผิวครับ ข้างบนด้วยครับ เมื่อได้แล้ว ทำการเคลื่อนจุดครับ ให้มันอยู่ในเส้น center line ครับ ด้านล่างก็เช่นกันครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ จะได้รูออกมาครับ เพื่อความสวยงาม จะใช้คำสั่ง chamfer ครับ ขนาดตรงนี้ 1 มิลครับ เลือกพื้นผิว เสร็จแล้วทำการติ๊กถูกครับ จะได้ ผิวที่ทำการ chamfer ขึ้นมาครับ โอเคครับ